สวัสดีเพื่อนๆจ้า แม่น้อยหวัดดีค่ะ สมัยก่อนเนาะ ตั้งแต่ไหนแต่ไรแม่น้อยไม่เคยรู้จักคำว่า YouTube ไม่เคยรู้จักคำว่าโลกโซเชียลอะไรทั้งนั้น แม่น้อยไม่รู้ค่ะ แต่วันนี้เรามารู้แต่ไหนแต่ไร เกิดขึ้นมาในชีวิตอายุหกสิบเก้าปี เต็ม คำว่าโซเชียลคำว่าอะไรต่ออะไรแม่น้อยไม่รู้ สมัยก่อนเกิดขึ้นมาก็ได้ดูแต่ทีวีขาวดำ สีก็ยังไม่ได้ดูกับเขาอืม ดูหนังก็ขาวดำสมัยก่อนแม่น้อยนะ สมัยนี้โลกโซเชียลมันเยอะเนาะ อืม คิดอยากทำ YouTube ตอนไหนรู้ไหมตอนติดตามลุงพลป้าแตน เออ ติดตามเพิ่นมา ได้ประมาณสามเดือนสี่เดือน จะได้หกเดือนอืมเกิดเรื่องขึ้นมา แม่น้อยก็ดูตามโทรทัศน์บ้าง YouTube ของคนนั้นคนนี้ ทีวีเขาออกรายการเออ เดี๋ยวก็ดูเอ้าป้าแตนลุงพลเป็นอย่างนั้นเป็นอย่างนี้เรื่องราวเออ เรื่องราวของแกมันน่าสนใจ เราก็ดูไปดูมาเอ้า ลุงป้าเขาก็ไม่ได้ผิดตัวนี่เราก็ติดตามมาตลอด ติดตามมา ได้ถึงหนึ่งปีเต็ม เกือบปี แม่น้อยก็เลยมาเปิด YouTube เปิดมาแล้วได้ประมาณสามสี่ห้าเดือนแม่น้อยก็ไม่ได้สนใจเปิดไว้แล้วเปิด ไม่ได้สนใจว่าช่องตัวเองจะอัดคลิปอัดคลิปก็ไม่รู้ว่าต้องทำแบบไหน พอไปเออ พอไปรู้จักกับ คุณยายจำลองเพื่อนก็บอกว่าเจ้ามีทำ YouTube เจ้าต้องอัดคลิปลงอย่างนั้นอัดคลิปลงอย่างนี้ยายน้อย งั้น YouTube เจ้า จะโดนปิดนะเปิดไว้ก็จะโดนปิดต่อมาแม่น้อยก็ อัดคลิปทำกับข้าวบ้างกวาดบ้านบ้างทำนั้นทำนี้ ก็ไม่มีคอนเทนต์อะไรดีๆกับเขา มา พอมาจากรู้จักกับเชฟยัน ก็ เห็นคลิปของเชฟยันเห็นเพื่อนไลฟ์สดเออดีๆงามๆเราอยากดูดคลิปเข้ามาเขาก็อนุญาตแต่เราก็ทำไม่เป็นดูดไม่เป็นเออตัดต่อไม่เป็นไม่รู้จะทำแบบไหน ทำหน้าปกทำแบบไหนก็ทำไม่เป็น อืมแม่น้อยก็ เท่าทุกวันนี้ก็ยังเข้าใจนิดๆหน่อยๆแล้วตาตัวเองเนี่ยมองไม่เห็นคอมเมนต์ เวลาคอมเมนต์มาเนี่ยตาแม่น้อยมันแย่มาก ถ้าเรา ยอมตรงนี้แหละ อืม เพื่อนฝูงจะเข้ามาดูเรา เขาก็ไม่อยากเข้ามา เพราะอะไร เขาพิมพ์มา เราก็ไม่ได้อ่านเขา อืม เขาคอมเมนต์เราแบบไหน เราก็ไม่รู้ อืม จะจำได้แค่เออ ใครมีโลโก้ที่เรารู้จักเขาสนิท เราก็จะรู้อย่างนี้นะ แม่น้อยก็ไม่รู้จะทำยังไง เออ นึกๆแล้วบางครั้งเราก็ท้อนะ ไม่อยากจะทำต่อ แต่เราทำต่อมาแล้ว คิดแล้วเราก็อยากจะทำ อืม <coughs> เพื่อมัน ได้อย่างเพื่อนเพื่อนฝูงบ้างเนาะ เราก็ คิดว่าก็อยากจะทำ อืม เขาทำได้ อืม เราทำไมจะทำไม่ได้ เราก็คิดอย่างนี้ บางคนเขาคิดร้ายกว่าเรา ก็ยังมี เขาก็ยังได้ เขาก็ยังผ่าน แต่แม่น้อยไม่ได้ซีเรียสหรอก อัน ได้ ก็คือเราก็อยากแบบ จะภูมิใจนะ เออ เราก็ มีอายุแก่แล้วเนาะ เราก็ยังมีความสามารถทำได้ เราก็คิดอย่างนี้ เออ ไปรู้จักลูกเต้าเพื่อนฝูง เออ ต่างคนต่างแม่ ต่างที่อยู่ เออ ต่าง ทั่วโลก อืม ที่ไหนเราก็รู้จักกัน นับถือกันเป็นลูก เป็นเพื่อน เป็น อะไร เออ รักกัน เหมือนพี่เหมือนน้อง เราก็ยัง ทำได้ใช่ไหม เออ รู้จักคนนั้น เออ เออ นับถือกันเป็นลูก เป็นหลาน เป็น เพื่อน เป็นฝูง ก็ยังดีใช่ไหม แม่น้อยคิดอย่างนั้น บางครั้งเรา คนเรามีอายุแล้ว อืม ไม่ใช่แก่กะโหลกกะลา เออ ให้มันแก่มีคุณภาพหน่อย แม่น้อยคิดว่างั้น อืม ก็ติดตามลุงพลป้าแตนมาตลอด เพราะ เพราะเราอะยืนหนึ่งอยู่กับป้าลุงอยู่แล้ว ยังไงยังไงเราก็ เชื่อว่าเพื่อนไม่ผิด อืม ร้อยเปอร์เซ็นต์ ลุงป้าไม่ผิด แม่น้อยคิดว่าอย่างนั้นนะ อืม แม่น้อยก็ไม่มีอะไรจะพูดเนาะ คอนเทนต์อะไรก็ไม่มีดีๆกับเขา อืม เราไปหาป้าลุง ไปให้กำลังใจเฉยๆ เราไม่ต้องการ อ่า อะไรทั้งนั้น เราไปก็เพราะเราไปให้กำลังใจ มั่นใจเพื่อน อยากไปให้กำลังใจเฉยๆ <coughs> ไปไม่น้อยก็ไม่ได้ถ่ายคลิป ไม่ได้ถ่ายทอดสดอะไรนักหนา เออ บางครั้งนิดๆหน่อยๆ บางครั้งคลิปก็ไม่ได้ซะอีก คนเขาก็จะแนะนำขนาดไป อ้าวยายน้อยมาทำไมไม่ถ่ายคลิปไม่ถ่ายอะไร เราก็จ้องว่า เออ ตอนไหนลุงกับป้าเขาจะออกมา ตอนไหนลุงป้าจะออกมา เราก็นั่งใจจิตใจจ่อว่า รอลุงกับป้า <coughs> จะออกมา อยากรู้ ว่า เหตุการณ์ลุงป้าจะเป็นแบบไหนคำตอบจะเป็นแบบไหนเราคิดแค่นั้น เราไปเราไปให้กำลังใจ เออ เราไม่ได้ไปสร้างคอนเทนต์อะไรทั้งนั้น ก็เราเต็มใจไปให้กำลังใจป้าลุงแค่นั้น ไปศาลไปอะไรนะ เราอยากให้กำลังใจเพื่อนอืม ก็เราก็มั่นใจมาตลอด <coughs> ยังไงป้าลุงเขาก็ไม่ผิดใช่ไหม เพื่อนๆคิดเหมือนแม่น้อยไหมอืม แม่น้อยยืนหนึ่งอยู่กับป้าลุง อืม แม่น้อยเชื่อใจ อืม แม่น้อยถึง มา แม่น้อยนี่ ใครอยู่ข้างลุงป้า แม่น้อยรักทุกคนถ้าใครตีห่างออกจากลุงป้าด่าลุงป้าแม่น้อยก็ไม่ติดตามแค่นั้น แม่น้อยก็คือรักเดียวใจเดียวยืนหนึ่งอยู่กับลุงป้า แม่น้อย มั่นใจเคลียร์ข่ายมาแล้วมาแล้วอืมกับพลังมดอืม แล้วทุกๆคนที่อยู่จำปาดงแค่นั้นแหละ <coughs> ยืนหนึ่งอยู่กับป้าลุง แม่น้อยมั่นใจ เคลียร์ข่ายมาแล้วมาแล้วกับพลังมด อืม เพื่อนๆทั้งหลายแหละก็โอเคแต่ ไม่รู้ละแม่น้อยยืนหนึ่งอยู่กับลุงป้าแค่นั้น ใครจะเป็นไงก็ช่างเขาแต่เรายืนหนึ่งอยู่ป้าลุง เราไม่เอ็นซ้ายเอ็นขวา เรายืนหนึ่งอยู่กับลุงป้า ก็ ขอให้ลุงป้า มีแต่สิ่งดีๆเข้ามาหาเด้อ คุณพระคุณเจ้าคุ้มครองลุงป้าด้วย อืม แม่น้อยก็ไม่มีอะไรหรอกแม่น้อยก็ขอจบคลิปเพียงแค่นี้นะคะถ้าใครรักแม่น้อยก็ขอกดไลค์กดแชร์แม่น้อยด้วยค่ะขอบพระคุณมากค่ะ บ๊ายบายค่ะ เจอกันคลิปหน้านะคะ